สวัสดีค่ะทุกคน ปลูกไม้ด่างหน้าฝนต้องใช้ดินปลูกแบบไหนที่จะทำให้ไม้ด่างของเรานั้นไม่ตุยค่ะ แน่นอนนะคะทุกคนหน้าฝนมากับโรคระบาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูพืชแล้วก็เชื้อราต่างๆนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือโรครากเน่าโคนเน่านั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่หลวงเลยนะคะ ฝนตกอีกแล้ว ฝนอย่าเพิ่งตก ซึ่งดินปลูกนะคะในช่วงหน้าฝนเนี่ยถือได้ว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าถ้าใช้ดินปลูกผิดต้นไม้ของคุณอาจจะตายในช่วงหน้าฝนก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะเราจึงมีสูตรดินนะคะ ที่ใช้ปลูกต้นไม้ในช่วงหน้าฝนนะคะ เรียกได้ว่าใช้ปลูกกับต้นไม้ได้แทบจะทุกชนิดเลยล่ะค่ะ เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะส่วนประกอบของดินปลูกสำหรับหน้าฝนของเราในวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีด้วยกันคร่าวๆนะคะ ประมาณ ห้า ส่วนด้วยกันค่ะนะคะ ก็จะมีในส่วนของใบก้ามปูนะคะ เพอร์ไลท์ ดินร่วนนะคะ หินภูเขาไฟแล้วก็กาบมะพร้าวสับค่ะ โดยสัดส่วนนะคะทุกคน เนี่ยสี่อย่างนี้นะคะ ใช้อัตราส่วนเท่ากันเลยก็ได้ก็คือ หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แต่ว่าในช่วงหน้าฝนนะคะ ในส่วนของดินร่วนนั้น เราจะใช้ให้น้อยที่สุดนั่นเองค่ะ ก็คือส่วนผสมของดินเนี่ยใช้ให้น้อยที่สุดเลยค่ะ หรือจะไม่ใส่ดินก็ได้ค่ะนะคะ เพราะว่าในช่วงหน้าฝนถ้าเราใช้นะคะ ส่วนประกอบของดินปลูกไปในส่วนของดินเนี่ยมากเกินไปนะคะ ดินร่วนเมื่อมันถูกน้ำเนี่ยลดลงมาทุกวันทุกวันก็คือฝนตกทุกวันทุกวันนะคะ มันก็จะทำให้ดินเนี่ยอัดตัวกันแน่นค่ะ แล้วความชื้นในกระถางมันก็จะมากจนเกินไปค่ะทำให้เกิดปัญหารากเน่าได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นดินปลูกในช่วงหน้าฝนควรลดปริมาณของดินร่วนเนี่ยให้น้อยลงนะคะ หรือไม่ใส่ดินร่วนเลยก็ได้ค่ะนี่เลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรคร่าวๆ ซึ่งสูตรนี้นะคะ สามารถใช้ปลูกต้นไม้ได้แทบจะทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างนะคะ อะโลคาเซีย โคโลคาเซีย สามารถใช้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตระกูลโคโลคาเซียนะคะ หรืออ่าพวกบอนต่างๆนะคะ ทุกคน ก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ในส่วนของเอ่อหินภูเขาไฟกับเพอร์ไลท์ก็ได้นะคะ เพราะว่าโคโลคาเซียสามารถปลูกในดินเหนียวได้นะคะ สามารถปลูกในดินร่วนได้นะคะ ก็คือปลูกในน้ำก็ได้บนดินก็ได้ ไม่ได้มีปัญหายิ่งช่วงหน้าฝนเนี่ยสบายมากๆเลยนะคะ ก็แค่เจอกับปัญหาโรคระบาดนะคะ ซึ่งจะมาจากทางใบนะคะ ส่วนใหญ่เนาะ แต่ว่าต้นไม้ชนิดอื่นๆ สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยากจะให้เพิ่มเข้าไปนั่นก็คือในส่วนของไตรโคเดอร์มานั่นเองค่ะทุกคนนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ เนี่ยใส่ลงไปด้วยนะคะ ไตรโคเดอร์มา นี่ มากน้อยแล้วแต่ปริมาณของดินของแต่ละคนนะคะ ที่จะปรุงเนาะ ในส่วนของปุ๋ยนะคะ ถ้ามีปุ๋ยมูลไส้เดือนก็ใส่ไปได้นะคะ อ่า มีมูลไส้เดือนก็ใส่ได้นะคะ หรือถ้าไม่มีมูลไส้เดือนจะใส่ออสโมโคสก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือถ้ายังไม่มีทั้งสองอย่างก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าในช่วงหน้าฝนเนี่ยปริมาณที่ฝนตกลงมามันจะมากับไนโตรเจนนะคะ ซึ่งมีส่วนทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตอยู่แล้วนะคะทุกคนอ่ะ แล้วส่วนผสมทุกอย่างเราก็จะคลุกเคล้าผสมให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาดินปลูกของเรากันค่ะ เมื่อสักครู่เราเปลี่ยนภาชนะในการผสมดินนะคะ เพราะว่ามันแคบเกินไปเนาะ นี่เลยนะคะทุกคน ลักษณะของดินปลูกของเราที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ ที่เห็นได้เด่นชัดเลยก็คือมันมีความร่วนซุยค่ะนะคะ มีความร่วนซุยนะคะ แล้วก็ระบายน้ำได้ดีค่ะ นี่เลย เพราะว่าหน้าฝนนะคะ ฝนตกทุกวัน การระบายน้ำที่ดีนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยผ่านนะคะ ในส่วนของความเน่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่าต่างๆไปได้ค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเรามีเม็ดดำๆแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือถ่านนะคะ ทุกคน บังเอิญเราไปเจอถ่านเนาะ ที่มันเป็นเศษผงๆอยู่ เราก็เลยนำมาใส่ด้วยก็ได้ค่ะ ทุกคนตอนนี้ฝนตกหนักแล้วนะคะ ซึ่งดินปลูกสูตรนี้นะคะ ทุกคนสามารถใช้ได้ทั้งฟิโลเดนดอน ซิงโกเนียมนะคะ มอนสเตอร่า หรือว่าจะเป็นไม้ด่างไม้ใบชนิดอื่นๆนะคะ ทุกคนรวมถึงอะโลคาเซียนะคะ หูช้างด่างเหลืองด่างขาวบอนกระดาษด่างก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ คือถ้ามีวัสดุปลูกไม่ครบตามนี้นะคะ ก็สามารถใช้แบบว่าลดหลั่นกันไปได้นะคะ อาจจะเป็นกาบมะพร้าวสับกับเพอร์ไลท์นะคะ สองอย่างนี้ก็ได้ ขอแค่มีไตรโคเดอร์มานะคะ แล้วก็ออสโมโคสหรือปุ๋ยมูลไส้เดือนก็สามารถใช้ได้นะคะ หรือจะเป็นถ้าอย่างเช่นในพวกฟิโลเดนดอนนะคะ หรือว่ามอนสเตอร่าเนี่ยก็อาจจะใช้แค่ เพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟก็ได้นะคะ อย่างคลิปที่เราเคยทำในการปลูกมอนสเตอร่านะคะ เราก็ใช้แค่หินภูเขาไฟกับเพอร์ไลท์ค่ะ หรือถ้าเป็นตระกูล บอนนะคะ บอนกระดาษด่างขาวหูช้างอะไรพวกนี้นะคะ สูตรดินแบบนี้คือดีมากๆเลยนะคะ มันร่วนซุยแล้วก็ระบายน้ำได้ดีมากๆค่ะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ช่วยเก็บความชุ่มชื่นได้ด้วยค่ะแต่วัสดุปลูกนะคะ บางชนิดก็มีข้อควรระวังด้วยนะคะ อย่างเช่นในส่วนของใบก้ามปูหมักนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นใบก้ามปูหมักที่เราซื้อนะคะ เอามาตามเฟซหรือว่าตาม Shopee นะคะ ที่เขามีขายโดยที่เราไม่ได้หมักเองนะคะ ทุกคนก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าใบก้ามปูหมักที่เขาขายกันโดยทั่วไปตามออนไลน์อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นใบก้ามปูหมักที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการหมัก ที่แบบว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ซึ่งปกติแล้วใบก้ามปูหมักเนี่ยก็จะหมักถ้าหมักโดยธรรมชาตินะคะ ก็จะใช้จุลินทรีย์นะคะในการช่วยย่อยสลายนะคะ แล้วก็ผ่านการหมักเนี่ยเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไป แต่ใบก้ามปูหมักที่เขาขายกันอยู่ตามท้องตลาดโดยเฉพาะในโซเชียลนะคะทุกคน ส่วนใหญ่เขาจะเป็นการหมักแบบว่าไม่ครบวงจรนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการหมักโดยใช้ยูเรียในการ ในการหมักนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้กระบวนการหมักนะคะ หรือการย่อยสลายของใบก้ามปูเนี่ยมันไม่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ก็คือไม่ได้เป็นไปตามธรรมชาตินั่นแหละนะคะ เพราะว่าเขาต้องเร่งทำจำนวนนะคะ เพื่อที่จะให้ออกขายได้ทันนั่นเองนะคะ ส่งผลเสียอย่างไรนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไปเจอใบก้ามปูหมักที่หมักโดยยูเรียนะคะ ถ้าเรานำมาใส่ในการปลูกต้นไม้ของเราเนี่ย มันยังไม่ได้ย่อยสลาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นกระบวนการย่อยสลายเนี่ยเขาจะมาย่อยสลายระหว่างที่เขาอยู่ในกระถางต้นไม้ของเรานี่แหละค่ะ และถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ มันก็จะทำให้เกิดความร้อนนะคะ ขึ้นในกระถางต้นไม้ ซึ่งอาจจะส่งผลเสียกับต้นไม้เราก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นใบก้ามปูนะคะ ที่เราหมักเองโดยธรรมชาติ หรือว่าเราหมักโดยใช้จุลินทรีย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่า อี เอ็ม นะคะทุกคน แบบนั้นมันจะทำให้กระบวนการหมักของใบก้ามปูเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นเนี่ยเราสามารถนำมาใช้กับต้นไม้โดยที่ไม่ก่อให้เกิดผลเสียหรือว่าผลข้างเคียงเลยค่ะ ก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ ถ้าในกรณีที่เราต้องซื้อใบก้ามปูออนไลน์เนาะ ใบก้ามปูหมักออนไลน์ที่มีขายทั่วไปตามโซเชียลต่างๆนะคะ ก็แนะนำว่าสอบถามผู้ขายให้ดีนะคะ ว่าเป็นการหมักโดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือว่าหมักโดยใช้แบบว่ายูเรียนะคะ ซึ่งถ้าเจอคนขายที่ดีเขาก็จะบอกตามความจริงเนาะ หรือว่าถ้าสมมติว่าเราเลือกไม่ได้จริงๆนะคะ แนะนำว่าถ้าซื้อมาแล้วก็ควรจะเสียเวลานะคะ เอามาหมักต่อที่บ้านอีกสักระยะหนึ่งก็ได้ อีกสักหนึ่งเดือนก็ได้นะคะ โดยที่เราก็ใส่ในส่วนของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปนะคะ หรือไม่ก็ถ้าไม่มีสังเคราะห์แสงนะคะ ก็ใช้วิธีการรดน้ำก็ได้ค่ะ ก็คือรดน้ำทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันนั่นเองค่ะ เราก็จะได้ใบก้ามปูหมักที่พร้อมใช้แล้วก็มีประโยชน์กับต้นไม้ค่ะและนี่ก็คือสูตรดินปลูกต้นไม้ในช่วงหน้าฝนนะคะ สามารถใช้กับต้นไม้ได้แทบทุกชนิดเลยนะคะ ยังไงก็ลองปรับใช้นะคะ ตามสัดส่วนที่แล้วแต่ละบ้านที่มีนะคะ ตามวัสดุปลูก แล้วแต่บ้านที่มีเลยนะคะ มีไม่ครบไม่เป็นไรนะคะ แต่อย่างน้อยนะคะ ให้มีสัก สองในห้า หรือว่า สามในห้า ก็ได้นะคะ ทุกคน เน้นหลักๆก็คือไม่ต้องเน้นดินมากนะคะ ทุกคน เพราะว่าดินมันจะทำให้เกิดการแน่น และอาจจะเป็นสาเหตุของรากเน่าได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยหนัก